พี่คะ พี่ทำเงินหล่นค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ นี่เป็นค่าตอบแทนที่น้องช่วยเก็บเงินให้พี่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่
พี่ซื้อหมูปิ้งหน่อยสิ
พี่เอากี่ไม้ดีคะ
พี่เหมาหมดนี่เลยแล้วกัน
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ 100 บาทค่ะ พี่คะ หมูปิ้งหนูไม้ละ10เองนะคะ ทำไมพี่ถึงให้เงินหนูเยอะจังคะ
รับไปเถอะครับ พี่อยากช่วย
ช่วยอะไรเหรอคะ ทำไมพี่ถึงอยากช่วยคนแปลกหน้าอย่างหนูล่ะคะ
พี่เห็นน้องกับพี่ชายของน้องแล้ว มันทำให้พี่นึกถึงเรื่องของตัวเองในอดีต ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเคยช่วยเหลือพี่เอาไว้ พี่ครับ
อะไรเหรอคะ
เมื่อกี้พี่โดนล้วงกระเป๋านะครับ แต่พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมไปเอาคืนมาให้แล้วครับ
ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คราวหลังพี่ก็ระวังระวังด้วยนะครับ
น้องนั่งขายส้มอยู่ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
น้อง พี่เอาส้ม20 โลนะ
20 โลจริงๆเหรอครับพี่
ฝากน้องช่วยยกไปไว้ท้ายรถให้พี่ด้วยนะ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมแถมให้ด้วยนะครับพี่ พี่ครับ ส้มของผมน่าจะมีไม่ถึง20 โล ผมขอกลับไปเอาที่บ้านได้ไหมครับ พี่รอผมตรงนี้ก่อนแป๊บนึงได้ไหม
แล้วบ้านน้องอยู่ไกลไหมล่ะ พี่ไปเอาที่บ้านน้องก็ได้
ไม่ไกลมากครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองครับ
งั้นน้องขึ้นรถพี่เลย ไม่เป็นไร ไปเถอะ
ขอบคุณมากนะครับ พี่รอผมตรงนี้แป๊บนึงนะครับ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอตั๊ด
อืม ผมซื้อหมูปิ้งของโปรดพี่มาฝากด้วยแหละ วันเนี้ย ส้มผมขายหมดเร็ว
แล้วแกกินอะไรหรือยัง
ผมกินแล้ว
นี่แกโกหกพี่อีกแล้วใช่ไหม
ผมจะโกหกพี่ทำไมเรา พี่รีบกินข้าวเถอะนะ เดี๋ยวผมเอาส้มไปให้ลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่ง
ตั๊ด พี่ขอโทษนะ เป็นเพราะพี่เองแหละที่ป่วย แกถึงได้หยุดเรียนเพื่อหาเงินมารักษาพี่ พี่นี่ เป็นภาระของแกจริงๆเลย
พี่พูดแบบนี้ทำไมเรา ตั้งแต่ที่พ่อแม่จากเราไป ก็เหลือเรากันแค่สองคนพี่น้อง ผมไม่ขออะไรมากนะพี่ ผมขอแค่พี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แค่เนี้ย ผมก็มีความสุขมากแล้ว พี่กินข้าวรอก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาส้มไปให้ลูกค้าก่อน
พี่ได้ยินหมดแล้วนะเรื่องพี่ชายน้อง นี่เป็นของใช้เล็กๆน้อยๆที่พี่เอามาให้ รับไปนะ
ขอบคุณมากนะครับ
คนดีๆแบบน้องพี่เชื่อว่าสักวันต้องได้ดีแน่นอน ยังไงก็ขอให้พี่ชายหายป่วยไวๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้ งั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะ
ขอบคุณมากนะครับ พี่ครับ เงินเนี่ย ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
น้องรับไว้เถอะ ความดีของน้องและความรักที่น้องมีต่อพี่ชาย พี่ชื่นชมมากนะ ถึงเงินนี่มันจะมีไม่มากนัก แต่มันก็มากพอที่น้องจะเอาไปรักษาพี่ชาย แล้วก็เอาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ พี่ขอให้น้องโชคดีนะ
ขอบคุณมากนะครับ บุญคุณครั้งนี้ ผมจะตอบแทนพี่ให้ได้เลยครับ
น้องไม่ต้องตอบแทนพี่หรอกค่ะ ถ้าน้องอยากตอบแทนพี่จริงๆ ในวันที่น้องมีเงินเหลือกินเหลือใช้ ให้น้องส่งต่อความดีนี้ให้กับคนที่เขายากไร้ คนที่เขาสู้ชีวิตเหมือนกับน้อง พี่เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆ
ความรักของน้องและความกตัญญูที่มีต่อพี่ชาย พี่ซึ้งใจมากๆนะ เมื่อไหร่ที่น้องเจออุปสรรคหรือว่าปัญหาต่างๆน้องอย่าเพิ่งท้อนะ สักวันเราก็ต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้
ค่ะพี่ หนูขอบคุณพี่มากๆนะคะ หนูจะเอาเรื่องราวของพี่เป็นแรงผลักดัน ให้หนูได้สู้ชีวิตต่อค่ะ
ส่วนเงินนี้ น้องเอาไปรักษาพี่ชายของน้องนะ ถ้าหากวันใด ที่น้องเหลือกินเหลือใช้ น้องก็อย่าลืมส่งต่อความดีนี้ต่อไปด้วยล่ะ
ค่ะ
พี่เป็นกำลังใจให้นะ